ยืนกอชนะนั่นน,น,นั่นใครเนอะนั่นคือนักบวชนะเจ้าชายนักบวชเลยนี่เป็นครั้งแรกที่ข้าได้เห็นใช่แล้วเจ้าชายพวกเขาจะมาที่นี่ระหว่างทุ่งดงเักนเขาคงต้องการอาหารด้วย ขอคารวะข้าคือเจ้าชายสิทธะแห่งสากยะข้ามามาประหารให้แก่ท่านให้ข้าเรียกท่านว่าอย่างไรล่ะเรียกอะไรก็ได้มุนีนักมุนหรือว่านักบวชท่านอยากเรียกอะไรก็ได้ไม่ทราบว่าท่านพำนักอยู่ที่ไหนอย่างนั้นเหรอใกล้จากนี่มากไหม <laughs> หลกทั้งใบนี้คือบ้านของข้าแล้วงานล่ะงานล่ะงานนั้นเป็นหน้าที่ของชาวบ้านไม่ใช่ของนักบวชแล้วอาหารล่ะท่านหาอาหารมาจากไหนข้าก็ขอทานชาวบ้านทั่วไปท่านไม่ละอายที่ขอทานเลย นักบวชจะต้องเอาชนะความอวดดีและความละอายให้ได้แล้วถ้าไม่มีใครทําทานแก่ท่านล่ะก็ไม่เป็นไรนี่ธรรมชาติไม่เคยปฏิเสธลมไม่เคยหยุดพัดถ้ายังมีน้ำดื่มต้นไม้เองก็ไม่เคยหยุดออกผล ท่านใช้เวลาทำอะไรบ้างให้พยายามเอาชนะใจตัวเองมันคืองานแบบไหนกันใจเราที่ยึดติดกับกิเลสภาพลวงตาและความโกรบแล้วท่านจะไปที่แห่งไหนเหลอข้าไม่รู้หรอกการเดินทางจะบอกเอง ที่ที่ข้าจะพบความสงบบาบาทท่านเอาอาหารคืนไปถ้าไม่ต้องการอาหารของท่านท่านไปทางของท่านข้าไปทางของข้าข้าเคยเห็นคนรวย เคยเห็นคนจนนักรบตาบอดเพราะอยากได้อำนาจเคยเห็นพราหมณ์ผู้มีปัญญาแต่นี่คือชีวิตแบบไหนกันเนี่ยเขามีความสุขทั้งที่ไม่มีอะไรเลย